สวัสดี บ่าย 1 โมงวันอาทิตย์ค่ะ ป้าเห็นข้างบ้านเขาเอาผลไม้มาให้เขาก็หั่นมาหลายชนิดเลยค่ะ 5-6 ชนิด ทีนี้เราไม่กล้ากินของของเขาอ่ะ เขาให้มาทุกอย่างทั้งผลไม้ทั้งโยเกิร์ตป้าไม่รู้จะทำไงจับลงหม้อเลยเพราะว่าอยากกินนะคะนี่ค่ะให้ดู จับลงหม้อเลย เอาให้มันร้อนๆแล้วค่อยกิน ใส่ทุกอย่างเลยให้อะไรมาก็ใส่ไปหมดเลย เดี๋ยวก็รู้ ผลไม้สารพัดศาสตร์เลย ทำให้มันร้อนๆแล้วค่อยกินหอมค่ะ ฆ่าเชื้อค่ะ กะว่าให้เดือดสักแป๊บนึงแล้วค่อยเอาลงป้าว่า นี่มันก็เชื้อตายหมดแล้วล่ะ โอเคแล้วเดี๋ยวก็ไป เข้าตู้เย็นแช่เย็นๆเนาะ ต้องแช่ไหมเพราะป้ากินเย็นไม่เก่งเนาะ ก็ต้องให้มันเย็นหน่อย แช่ตู้เย็นให้มันเย็นหน่อยนึงแล้วค่อยเอามากินค่ะ อยากกินนะแต่กลัว เอาเป็นว่าเราสบายใจดีกว่าเนาะ โอเคได้แล้วค่ะปิดเตา ตอนนี้ 1 ทุ่ม 20 นาทีค่ะ ป้าตั้งใจว่า เดี๋ยวกิน ผลไม้เสร็จแล้วก็จะนั่งทาเล็บนะเตรียมของมาวางทุกอย่างว่าจะนั่งทาเล็บเพราะเล็บมันดูไม่ได้เลย ผู้หญิงค่ะ <laughs> มีเวลาว่างก็ทำไปเรื่อยเนาะเอางี้ดีกว่าป้าพาไปดูนอกบ้านดีกว่าเนาะ ดูอย่างนี้มองไม่เห็นเนาะ เดี๋ยวป้าพาไปข้างนอก พาออกประตูนี้แล้วกันนะ ต้องใส่หน้ากากนะคะ อากาศค่อนข้างจะเย็นนิดนึงนะคะ กี่องศาเอ่ย19 องศาค่ะแต่ว่า มันมีลมก็เลยทำให้อากาศหนาวลมแรงมากเลยเมื่อคืน ลมพัดทั้งคืนเลยบ้านสั่นเลยค่ะ เดี๋ยวพามาดูข้างบ้าน เดินมาดูตรงนี้ โอ้ดูต้นผักชีป้าแอนดิ ต้นผักชีเขาขึ้นเองนะคะ เดินเข้าไปในดง <laughs> ขึ้นเองเพราะว่าปลูกต้นหนึ่งเสร็จแล้วลมแรงอย่างเงี้ยค่ะเวลามีเม็ดเขาก็โรย ร่วงไปทั่วเลย ก็เลยขึ้นมาเป็นดงแบบนี้เลย แต่ว่าลุงฉาก็ยังซื้อผักชีอยู่นะเขาแปลกคน ผักชีที่บ้านมีเยอะลุงก็ไม่ใช้ ลุงชอบออกไปซื้อ มุดหน่อยจะมุดมุด อุ๊ยมีส้มมีส้มมีลูกเห็นไหมแต่ว่าไม่รู้จะติดไหมเนี่ยเพราะว่า ลมแรงอย่างนี้ค่ะปีที่แล้วติดแค่ลูกเดียวนะคะ เดินอ้อมออกตรงนี้ ลมแรงมากเลย เห็นไหมคะผักชีขึ้นทั่วไปเลย อันนี้เขาเรียกต้นอะไรเอ่ยป้าก็เพิ่งจะเข้าไปดูเขาบอกว่าต้นนี้เขาเรียกต้นอะไรนะ ต้นลืมผัว ใช่ไหมเอ่ย นี่ต้นอะไรเอ่ยดึงออก ต้นอะไรมีคนรู้จักเนี่ยมีใครรู้จักมั้งนี่ต้นอะไรเนี่ยเหมือนกับพริกแต่ไม่ใช่พริก ดึงออกค่ะไม่รู้จักไม่ใครรู้จักเข้ามาบอกป้าหน่อยนี่ต้นอะไรเอ่ยเป็นเม็ดกลมๆนะ ดึงออกไปแล้ว นี่ต้นใบขึ้นช่าย เป็นดอกหมดเนี่ยแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นทั่วไปหมดค่ะ นี่หัวหอมเป็นดอกแล้วดอกหัวหอม ถ้าแม่ป้าแอนอยู่นะเขาบอกว่าตัดมาแล้วก็ไปผัดอร่อยจริงๆค่ะผัดอร่อยดอกหัวหอม แต่มันมีแค่4 ดอกเองจะผัดได้สักเท่าไหร่เนี่ย <laughs> ทิ้งไว้ละกันให้เขาขึ้นเยอะๆรอให้เม็ดเขาร่วง มะเขือมีลูกแล้วแต่จะอยู่ได้นานขนาดไหนก็ไม่รู้นะ รกไปหมดเลยเพราะว่าลมอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยมีลมอย่างเงี้ยทำให้เราไม่อยากทำอะไรนะ แถวบ้านป้าแอนจะลมแรงแบบนี้ตลอดนะทั้งปีค่ะ ทำไมปีนี้ใบแมงลักไม่ขึ้นเลยอันนี้ใบโหระพา เมื่อปีที่แล้วใบแมงลักขึ้นเรียนเนี่ยเต็มไปหมดเลยทำไมปีนี้ไม่มีไม่รู้ อุ้ยหนาว หนาวหนาวหนาวค่ะ แล้วก็ดูข้างบ้านอ้ายเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้ว หนาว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  รอกินฝรั่งด้วยตรงนี้ เข้าบ้านแล้วจ้าเข้าบ้านแล้วจ้า ใครดูก็บอกว่าอุ้ยบ้านป้าแอนรกจังเลยนะ มันต้องรกอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเก็บไม่ได้เก็บยังไงก็ไม่ชนะค่ะลมมันแรงนะคะ เข้าบ้านแล้วค่ะ เอาละ มานั่งประจำตำแหน่งป้าทาเล็บต่อดีกว่าเนอะ เดี๋ยวไม่สำเร็จ อยากจะทำอะไรก็ทำเถอะช่วงวันหยุดใช่ไหม แล้วเดี๋ยวเวลาไม่ใช่วันหยุดนะอู้อยากทำจังเลยตอนนี้หยุดไม่ยอมทำโอเคค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย